เราก็มาถึงไทรโยคมันตรานะคะ Saiyok mantra resort นะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะอำเภอไทรโยคที่พักที่นี่นะคะ โอ้โห ราคาก็คุ้มค่านะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ตอนนี้เรามาถึงบริเวณล็อบบี้หรือว่าจุดเช็คอินของที่พักนะคะ ก็มาติดต่อด้านนี้เลยนะคะ เมื่อเรามาถึงจุดนี้นะคะ เราก็สามารถนำรถยนต์ส่วนตัวนะคะ มาจอดที่บริเวณนี้นะคะ เพื่อขนสัมภาระนะคะ ไปยังห้องพักได้ เสร็จแล้วเขามีลานจอดรถกว้างขวางอยู่ด้านนู้นเลยค่ะ นี่นะคะเขาก็มีรถกอล์ฟนะคะ บริการรับส่งนะคะจากลานจอดรถนะคะ หากใครสะดวกที่จะจอดรถนะคะ แล้วก็ขนสัมภาระนะคะ ใช้บริการรถกอล์ฟที่นี่นะคะ ขนมายังบริเวณจุดเช็คอินเข้าที่พักได้เลยค่ะห้องพักของที่นะคะ เริ่มต้นนะคะ วันธรรมดา ห้องละ 2,000 บาทนะคะสำหรับ 2 ท่านนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามา 2 ท่านแล้วมีเด็กมาด้วยนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี ฟรีอีกต่างหากนะคะ แล้ว ที่นี่นะคะเราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ เป็นเรือนแพริมน้ำนะคะ ทั้งหมด 60 กว่าห้องนะคะ ที่นี่นะคะก็จะอยู่บนแพแบบนี้เลยนะคะ อยู่ติดแม่น้ำนะคะ ห้องพักก็สะดวกสบาย บรรยากาศก็ดี แล้วบริเวณด้านนี้นะคะ เป็นบริเวณบาร์นะคะ ก็จะปิด 4 ทุ่มนะคะ แต่ว่าสามารถสั่งอาหารได้ถึง 3 ทุ่มนะคะ สั่งเครื่องดื่มชิลๆมีอาหาร มีหมูกระทะนะคะ ถ้าหากใครอยากจะแบบว่าทานอะไรที่พิเศษพิเศษนอกเหนือจากบุฟเฟ่ที่เขารวมอยู่ในแพ็กเกจห้องพักแล้วนะคะ ก็สามารถสั่งทานนั่งชิลอ๋อแล้วจะบอกว่าเวลาเข้าพักที่นี่นะคะ เขาไม่ให้นำอาหารจากข้างนอกเข้ามานะคะ ยกเว้นเหล้าเบียร์ไวน์โซจูนะคะ คุณนำมาได้ทานได้เต็มที่เลยค่ะ แต่อาหารนะคะ แนะนำให้ความร่วมมือนะคะ ไม่ควรนำมาหรือแอบเอามาเล็กๆได้ สำหรับห้องพักที่นี่นะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะ ซ้ายขวานะคะ โซน A กับโซน B นะคะสำหรับท่านที่พักโซน B ฝั่งนี้นะคะ คุณก็จะสามารถนะคะเล่นน้ำนะคะ หน้าห้องพักได้เลยนะคะ สังเกตนะคะว่าเขาจะมีแนวกั้นนะคะสำหรับให้เล่นน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่เล่นน้ำแบบว่าหน้าห้องพักสบายๆชิลๆสวยๆนะคะ ส่วนท่านที่พักโซน A นะคะ ก็มันจะเป็นช่วงที่โค้งน้ำนะคะเพราะฉะนั้นบริเวณโซน A คุณจะไม่สามารถเล่นน้ำหน้าห้องพักได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็การมาเที่ยวที่นี่นะคะ นอกจากว่าคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศนะคะ ยามเช้าหมอกสวยๆนะคะ แล้วก็อยู่ทั้งวันนะคะ ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ย คุณรู้ไหมว่าที่เนี่ย เขา ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไรนะคะเพราะเรามาธรรมชาตินะคะ มีแอร์ค่ะ การให้คุณนะคะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อย่างเต็มที่ ค่ะสำหรับห้องพักที่นี่นะคะ ฟรีอาหารเช้า2มื้อนะคะ มื้อเช้าและมื้อเย็นแล้วนะคะเขายังมีกิจกรรมดีๆนะคะ เป็นล่องแพค่ะล่องแพเปียกนะคะ ด้วยแพลำนี้เลยนะคะ ก็ใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะ ปกติเขาก็จะมีรอบช่วง4โมง4โมงครึ่งหรือว่า5โมงนะคะ ก็แล้วแต่วันที่เรามานะคะเขาก็จะประกาศเรียกนะคะสำหรับใครที่เข้ามาเช็คอินแล้วนะคะ ก็จะไปร่วมกิจกรรมล่องแพเปียกก็สามารถไปได้เลยนะคะ รวมอยู่ในแพ็กเกจแล้ว ล่องแพเล่นน้ำนะคะ
ค่ะ
บนแพใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่อันตรายใช่ไหมคะน้องเบล
ค่ะไม่อันตรายค่ะและที่สำคัญนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับสำหรับลูกค้าที่ลงเล่นน้ำที่บริเวณแพนะคะแต่สำหรับท่านใดที่ลงเล่นน้ำนะคะอาจจะต้องแบบใส่ชูชีพทุกคนใช่ค่ะ
safe safe นะคะอากาศชิลๆนะคะ บน แม่น้ำแควน้อยค่ะ ส่วนบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นห้องอาหารนะคะสำหรับทานอาหารเช้าและอาหารเย็นนะคะก็จะเป็นสไตล์บุฟเฟ่อาหารไทยนะคะเรามาทานห้องอาหารใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะบรรยากาศโล่งโปร่งสบายทานอาหารอร่อยบรรยากาศดีนะคะ ที่นี่นะคะก็ยังมีห้องประชุมนะคะสำหรับการจัดสัมมนานะคะจุคนได้100 กว่าท่านเลยนะคะมาทำกิจกรรมที่นี่นะคะสัมมนา outing walk rally อะไรก็มาได้นะคะที่นี่ค่ะไทรโยคมันตรา ห้องชื่อว่า Golden Peacock ห้องยูงทองค่ะ แพ็กเกจห้องพักของที่นะคะเริ่มต้นนะคะวันธรรมดาห้องละ 2,000 บาทนะคะสำหรับ2ท่านนะคะที่นี่นะคะก็รวมห้องพักนะคะแล้วก็รวมอาหารเช้าแถมด้วยอาหารเย็นนะคะถ้าหากว่ามา2ท่านแล้วมีเด็กมาด้วยนะคะเด็กอายุต่ำกว่า12 ปีฟรีอีกต่างหากนะคะ2 วัน 1 คืนเสร็จสมบูรณ์แล้วกำลังเตรียมเช็คเอาท์
ใช่ค่ะไอ้ก็ครบ 2 วัน 1 คืนแล้วค่ะตอนนี้เตรียมเช็คเอาท์แล้วค่ะ
สำหรับที่พักที่ไทรโยคมันตานะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วมันเหมาะสำหรับที่จะมาแบบครอบครัวหรือเพื่อนฝูงนะคะที่จะมา hang out วันหยุดใช่ค่ะ
แล้วก็ท่ามกลางธรรมชาติสายน้ำตอนเช้าๆตื่นมาก็จะเห็นหมอก
ใช่ค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ดิฉันไม่ตื่นค่ะเพราะดิฉันง่วงนอน
ห้องพักก็แบบว่าสะดวกสบายเนาะอันนี้สัมภาษณ์คุณแม่ เป็นไงคะแม่
ค่ะ มากค่ะชอบมาก
เนาะบรรยากาศดีอาหารเขาก็ถือว่าอร่อยนะ
จ้า สุดยอดเลยค่ะ
รับรองว่า คุ้มจริงๆค่ะ
จ้า
ไทรโยคมันตา
ใช
บ๊ายบ่าย
ค่ะ
ถ้าหากว่าต้องการมาพักแล้วก็รวมความคุ้มค่าแบบนี้ต้องมากับ
มากับรักยิ้มทัวร์นะคะหรือลูกค้าสามารถ add ในช่องทางง่ายๆเช่น add Official ของรักยิ้มทัวร์ค่ะหรือที่เบอร์ 085
850654433 นะคะ
ได้เลยค่ะ
ช่องอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียว กดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะแจ้งเตือนนะคะ